รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสยาวนะ เป็นเดรสยาวผ้ายืดวูลเวฟนะคะ พี่เนื้อผ้าค่ะพี่มีน้ำหนัก เนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าซักไม่ต้องรีดนะคะ พี่ใส่ได้เป็นปีเลย เนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้านุ่มยืดใส่สบายไม่มีซับในไม่ต้องรีดค่ะพี่งานสวยมากๆตัวนี้นะผ้าทิ้งตัวเลย งานนะคะพี่เป็นคอปกแบบนี้แล้วก็ซิปรูดได้จริงนะคะ พี่ตัวนี้นะแล้วแต่งตุ้งติ้งแบบนี้งานน่ารักมากๆนะคะ พี่แขนใหญ่ใส่สบายนะ งานเป็นของสาวอวบนะคะ พี่ผ้าสวยเลยแล้วก็มีกระเป๋าล้วงค่ะ พี่ทั้งสองข้างกระเป๋าลึกใช้งานได้จริงทั้งสองข้างเลยนะ ส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายให้อย่างดีค่ะ ผ้านุ่มยืดใส่สบายนะ ผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดและผ้าไม่ย้วยด้วยเป็นผ้าเทพตัวเดิมนะ เป็นผ้ายืดวูลเวฟนะคะ ตัวนี้นะคะพี่อกหน้าผ้านะคะพี่ สี่สิบแปด ความยาวชุด สี่สิบเก้า นิ้วนะคะ พี่งานเป็นชุดเดรสยาวนะคะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปนะคะ พี่ใส่สวยนะ อกหน้าผ้านะคะ พี่ สี่สิบแปด นะคะ พี่ความยาว สี่สิบเก้า นิ้ว รุ่นนี้พิเศษนะคะ พี่ให้พี่แค่ สองสองเก้า เท่านั้น ตัวนี้เป็น free size มีไซส์เดียวเป็น feel ใส่สบายๆและทรงสวยมากๆนะคะ พี่พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ พี่ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ พี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้อง อยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ พี่เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะ พี่ขึ้นรหัสไว้ตรงหัวแม่ค้าตรงนี้เวลาพี่สั่งย้อนหลัง พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะคะ พี่อย่าลืมรหัสนะ ตรงหัวนะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่จะเรียกสีชมพูกะปินะคะ พี่จะเรียกสีชมพูหรือเรียกสีกะปิก็ได้นะ มีตัวเดียวมีสีเดียวนะ ตัวนี้นะคะ พี่พื้นอาจจะเป็นสีกะปิ พื้นจะเป็นสีกะปินะ และลายดอกนะคะ พี่จะเป็นแดงแล้วก็เป็นตัดเขียวแบบนี้งานสวยมากๆแบบนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกะปินะ ให้พี่แค่สองสองเก้าค่ะพี่ สีต่อไปนะคะ พี่ตัวนี้นะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีดำนะ ตัวนี้พื้นจะเป็นสีดำนะคะ พี่และลายนะคะ พี่จะเป็นเขียวแล้วก็เป็นน้ำเป็นแบบน้ำตาลแบบนี้สวยมากๆค่ะ พี่ให้พี่แค่สองสองเก้าสีนี้จะเรียกสีดำนะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ พี่ตัวนี้พื้นจะเป็นสีแดงเลือดหมูนะ และลายนะคะ พี่จะเป็นแบบเขียวน้ำตาลแบบนี้พี่ดูนะ ลายสวยมากๆแบบนี้ค่ะ พี่ให้แค่สองสองเก้าเท่านั้นสีนี้จะเรียกสีแดงนะคะ พี่และสีสุดท้ายนะคะ พี่สีต่อไปนะค่ะพี่สีต่อไปนะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่ตัวนี้จะเรียกสีกรมนะคะ พี่เป็นกรมเข้มๆเลยค่ะ พี่จะออกดำก็ว่าได้นะ แต่ตัวนี้ขอเรียกสีกรมนะคะ พี่เป็นกรมเข้มๆเลย แล้วก็ลายดอกนะคะ พี่จะเป็นสีกะปิ แล้วก็สีส้มแบบนี้ตัดกันแบบนี้สวยมากๆ สีนี้ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่งค่ะพี่ ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้ชุดเดทยาวนะคะ พี่ผ้าดีมากๆผ้าเทพตัวเดิมเลยให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่จะเรียกสีกรมนะคะ พี่พื้นเป็นสีกรมเข้มเลยนะ ถ้ารับสีนี้นะคะ พี่เรียกว่าสีแดงเลือดหมูนะคะ ตัวนี้นะ พื้นเป็นแดงเลือดหมูนะ ถ้ารับสีนี้นะคะ พี่จะเรียกสีดำนะคะ พี่พื้นจะเป็นสีดำนะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ตัวนี้นะคะ พี่จะเป็นสีกะปินะ เป็นชมพูกะปินะคะ พี่พื้นเป็นชมพูกะปิให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นงานสวยมากๆ และลายสวย